รถอ้อยชนกันเนเงิน-ครูเบียร์ สวีทสู้ตาย เจนนี่-ยิว ต้องหลบ บังเอิญหวานชนกัน เล่นเอาน้ำตาลหกเรี่ยราดจนเบาหวานขึ้นตา หลังเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา หนุ่ม ยิวสาว เจนนี่ เพิ่งแกรนด์โอเพนนิ่งที่หน้า เอฟ บี อย่างเป็นทางการ ตัดภาพมาที่แฟนเก่าเนเงินก็ธรรมดาซะที่ไหน หยอดหวานครูเบียร์จับใจ จุบไหล่ โอบหลัง จ้องตากันหวานเยิ้มสะเทินทิกทัก ซื้อปิ่นปักผมให้กันด้วย โอยหวานไปอีก แต่หวานขนาดนี้ เมื่อ เอฟ ซี หย่อนคำถาม ฝ่ายหญิง อย่าง ครูเบียร์ เจ้าตัวกลับตอบว่า หนูยังไม่มีแฟนนะคะ กับพี่เนเงินก็เป็นแค่เพื่อนร่วมงาน